สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้ที่เขามาให้กำลังใจในช่องเสน่ห์อีสานเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาขุดแมงนูนคือเก่าจ้ะพี่น้องแมงจีนูนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ต้องกับวันที่16 เมษายน 2568เนาะค่ะพี่น้องไปตามหลุนตามเบิงน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิมานสำไหนเนาะค่ะ โอ้หากใหม่ ใส่ หากใหม่หลายแท้ อุ้ยนี่เด้อพี่น้องพอละ อีบพี่น้องอีบอีบอีบเบิ่ง อู้อยู่หลายโตจ้ะ นี่ จีนูนขั่งเนาะพี่น้องนี่ สี่โตแล้วเนาะ มีเหลืออีกบ่ หมองนี้ดินแข็งอาจสิมีซ้ำนี่โอ้ยนี่เด้ สามโตแล้วจ้ะ ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยอุ้ยขึ้นมานำ โอ้ยขึ้นมานำก็มี ซ้ำนี่ เห็นสี่โตจ้า มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง หลุมนี่ มันสิได้หลายได้น้อยเนาะจ้ะ อุ้ย อุ้ย สองแล้วพี่น้อง นี่ สาม สี่ตัว ห้าตัว อุ๊ย หก หกตัวแล้ว เจ็ด เออ นั่น แปด เก้า 10 10 ตัวจ้ะ เบิดละมั้งนี่ มีแค่ 10 ตัวจ้า นี่ มาเบิ่งขวยนี่ สองขวยพี่น้อง ขวยนี่กับขวยนี่ เอาขวยใดก่อน เอาขวยนี่ก่อนก็ได้ โอ้ย เอามาไกลๆ ให้แน่ นี่หลายโตอยู่ จักได้จักโตแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้นับเนาะจ้ะ บ่ได้นับว่าได้จักโตนี่หลุมนี่ มาขุดหลุมนี่ต่อ โอ้ อุ้ย อุ้ย สับอะไรวะพี่น้อง โอ้ย สับอีหลีตัว ไหน เออ นี่ดิ ยังดุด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 อยู่นี่ นี่ นี่ ไหนล่ะ นี่ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาอย่ามาตะพี่ พี่น้องมันจะใจนิด อู้ นี่ทางใต้ก็มี อู้เก่าเอาเนาะพี่น้องอู้เป็นขวยเลยจ้ะ นี่ ห้าละ หกพุ่น เจ็ด แปด เก้า 10 11พุ่นยังมีอีกอยู่เดี๋ยวเอาขุมาให้นะ เดี๋ยวเอาอีกก่อนพุ่นน่ะ อุ้ย12 13นี่เด้ ตัวที่14 15ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขวยแหน่มี30โตก็มีเนาะจ้ะเพราะว่าก็บ่ได้ทายถือนำเนาะ เวลาถ่ายก็บ่ถือโตที่หลุมที่เพิ่นมีหลายโตแห้งเนาะจ้ะ อู้ย หัวแล้วพี่น้องนี่อู้ยตัวบักใหญ่ หลายคักพี่น้อง นี่ขุดข้าวเดียวดินี่ นี่พี่น้องขุดข้าวเดียวแป๊บเดียว หลุมนี้เป็นตามีหลายพี่น้อง โอ้ดี ตามีหลาย มันบ่นะ โอ้ หลุมบางอย่างไงเดี๋ยวเบิ่งหลุมนี้ก่อน อุ้ย พี่น้องอย่าเป็น โผงอยู่พี่น้องพุ่นเห็นบ่ค่ะ พุ่น นี่จ้ะ อุ้ย เบิ่งเถอะโอ้ยอย่านี่ เบิ่งเถอะโอ้ยพี่น้องอย่าเอ๊ะพุ่นนะพุ่นก็มี พุ่น พุ่น เดี๋ยวเอาไปกินก่อน ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง นูนขังเนาะจ้ะ ขุดบ่ด้นก็ได้หลายพี่น้องมันหลาย เท่าเดียวก็ได้หลายเลยจ้ะ นี่จ้ะ ยีบหัว โกยขึ้นมา พี่น้อง พุ่นคางกกไม้คางพุ่นโอ้ยมีอ้อมต้นไม้เลยพี่น้อง อยู่อ้อมต้นไม้เลยจ้ะ มือเขาเดียวพี่น้อง เขาเดียวเด้อนี่ บ่ได้ขุดด้นเลยนี่พี่น้อง บ่ค่ะ ช่วงนี้ก็สิลงหลายแน่แต่ว่าเพิ่นก็ยังพันได้แก่ปานใดเนาะจ้ะ ยังพันได้ไข่ปานใด แต่ฝนก็ถึงมาเนาะ พี่น้อง อุ้ยหูนี่บ่ได้นับดอกเด้อพี่น้องนี่ ขวยนี่บ่ได้นับจะว่าจักโต บ่ได้นับเลยจ้ะ สรุปให้พี่น้องบ่ได้เนาะค่ะว่ามีจักโตนี่ แต่ว่าข้าแต่เว้าแล้วก็ลงนับ ขุดเก็บเอาเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย จักเบิดบ่เบิดดอกพี่น้อง เดี๋ยวไว้จะ เห็ดแนว เอ๊ะไปเบิ่งหัวนั่นกัน สิหมานส่ำใด ถุมไว้ก่อนพี่น้อง ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง ทำความสะอาดออกก่อนเนาะจ้ะ ต้องสิขุดมวน ใส่ถุงมือกับบ่ถนัดเนาะพี่น้อง ใส่ถุงมือกับบ่ถนัดดอกจ้ะอุ้ย หวยใหญ่ คือสิมีหลาย ลุ้นๆพี่น้องสิมีหลายหลายน้อยส่ำใดจ้ะ มาลุ้นต่อยกันแน่ ว่ายังไงนี่ต้องมีหลายนะพี่น้อง นี่เป็นผงแท้ๆ อู้ คุยลงไปเลยพี่น้อง ขุดจังสีเขาสิคุยไปเลยเลยจ้ะ เอามือเกาก็ได้ เห็นแล้วหนึ่งตัว สองตัว นั่นดุดขึ้นมาแล้วนั่นนั่น ดุดขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ อุ้ย อุ้ย เบิ่งทำไมมีนี่ ปีกเป็นแดงๆ อยู่พี่น้องอย่าอี ปีกเป็นแดงๆ อยู่จ้ะนี่ เออ หมาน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 คือเก่า มึง อีนู่นค้างเนาะจ้ะ แถวอื่นกะจะเขาสิเอิ้นจั่งใดก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง อีบตัวใหญ่ดีเนาะ โอ้ย ตับเอากระบังพองบัดนี้ โอ้ย เอามือเก่าเอานำแน่ล่ะพี่น้อง ย่านซับเพราะว่ามันหลาย คุณ เป็นผงเข้าไปข้างในคุณ ตื่นไตออกมาละ โอ้ย พี่น้อง มันขุดแฮงหลายพี่น้อง โอ้ย จักโตแล้วก็บ่ได้นับเด้อพี่น้องเอ้ย อาจจะขุดเนาะจ้ะ ตัวใหญ่คัก อู้ย อ่อนเลยเนาะคุณ อันนี้สิเป็นหลุมเก่าเขาแต่ปีกายก็สิเลิกแน่เนาะจ้ะ สิเลิกแน่จักหน่อย ยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้อง เหลือหลายอยู่ ว่าแต่ละฮูแต่ละฮูนี่เขาอยู่หลายเนาะ อ๋อ ไม่เท่าพี่ก็ยังมีอีกพี่น้อง ป๊าด บ่ได้นับให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อจ้ะ นี่ ถืกคุบ่ล่ะ ป๊าด คุ้มนี่อยู่อ้อมต้นไม้เลยพี่น้อง อ่ะ เบิดแล้วละ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง อีนูนของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้มาจบคลิปอยู่เฮือนเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ป่าฮูน้ำเนาะจ้าพี่น้อง กะหมานคือเก่าค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย